สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ นักเรียนดูนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะ นักเรียนดูนะครับ มาดูช่วงเวลาครับหนึ่งช่วงเวลานะ หนึ่งจุดหนึ่ง ช่วงเวลาในอดีตปัจจุบันอนาคตและการใช้คำบอกช่วงเวลา เพื่อแสดงเหตุการณ์ นักเรียนดูครับช่วงเวลาหมายถึง เวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งจนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้น แต่เนื่องจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆจึงแบ่งเวลากว้างๆไว้ดังนี้นักเรียนดูนะครับ ดูครับ อดีตครับอดีต อ่านว่าอดีตครับหมายถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วเช่นวันนี้เดือนก่อนปีก่อนนะ ปัจจุบันนั้นว่าปัจจุบันหมายถึงช่วงเวลาที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้เช่นวันนี้เดือนนี้ปีนี้ อนาคตครับอนาคต อ่านว่าอนาคตหมายถึงช่วงเวลาที่ยังไม่มาถึงเช่นพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าอะไรกันนะ ในตัวอย่างครับตัวอย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลาจะดูออกไข่นะครับไข่ แล้วก็ออกมาเป็นลูกไก่แล้วก็มันเป็นไก่ที่โตเต็มวัยนะเรียงลำดับตามช่วงเวลานะ ตามเรื่องราว มาต่อมาครับในอดีตแม่ไก่ออกไข่มา และในปัจจุบันนี้ไข่ได้ฟักตัวออกมาเป็นลูกไก่แล้วในอนาคตลูกไก่จะเจริญเติบโตขึ้นเป็นไก่ ที่โตเต็มวัย ดังนั้นการเจริญเติบโตของไก่จึงต้องอาศัยช่วงเวลาเนี่ยนะให้ดูต่อครับ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีคำใช้บอกเวลา บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้ฉันและครอบครัวไปทำบุญที่วัดอันนี้ดูภาพครับภาพทำบุญนะ ต่อไปก็ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีคำใช้บอกเวลาบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น วันนี้ฉันไปสวนสาธารณะอ่านว่าสวนสาธารณะ เรียนนะ คำอ่านนะครับ เอาต่อมาครับดูในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีคำใช้บอกเวลาบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น พรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียนนะ เรียนดูครับดูภาพประกอบนะ ดูแผนผังครับแผนผังแสดงคำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรียนดูครับอดีต ปัจจุบันอนาคตเรียนดูอดีตก่อนครับอดีตอดีตก็คือปีที่แล้วเดือนที่แล้วเมื่อวานนี้ปัจจุบันก็คือปีนี้เดือนนี้วันนี้ อนาคตก็คือปีหน้าเดือนหน้าพรุ่งนี้สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ก็มีเพียงแค่นี้นะกันนะให้นักเรียนดูหลายๆครั้งนะครับจะได้ทำประวัติถูกต้องสวัสดีครับ